Building a movement goes through building trust, building community, building the muscle for collective action. Think of this week not so much as a moment that we're trying to create, as a movement that we're trying to build. Bangkok Climate Action Week is one of a growing family of climate action weeks around the world. It's the first one in this region. It was a desire to reframe climate action as something that is for everyone and that everybody can bring something unique to that is their own.
ผมคิดว่าทุกคนรู้สึกได้ว่าธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงไป แล้วมีความต้องการมากขึ้น ใช้พลังงานมากขึ้น คงจะต้องช่วยกันครับ ถ้าเราไม่ช่วยแล้วใครจะเริ่มทำ
While the problems and the challenges are global in nature, climate action is local. The young people, like those we saw here at BKK Action Week, who are inspired to take action, the hope lies in the next generation.
ศิลปะเป็นตัวนำให้เกิดกระแสของสังคมได้ แต่ว่าต้องตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลง
แล้วเราทำได้คืออะไร ชะลอหายนะรอบตัว ลดมลพิษ ลดสิ่งแวดล้อม อย่างน้อยยืดเวลาออกไป แล้วเราก็feel good ด้วยจ้า
เวลาจะมีนโยบายใดก็ตามการตัดสินใจร่วมของพวกเขามันสำคัญมากๆ เขาเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงดังนั้น ต้องให้การมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายกับเขาอย่างจริงจังค่ะ
เรามีเป้าหมาย เรามีความห่วงใย และเราจะปฏิบัติการอย่างไร เราจึงร่างออกมาเป็นปฏิญญากรุงเทพว่าด้วยความเป็นธรรมสภาพภูมิอากาศนะครับ
แล้วก็บอกว่าทุกคนก็มาร่วมมือกัน แล้วก็ผมว่าประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อ
เพราะฉะนั้นงานเนี่ยสิ่งสำคัญคือไม่จบในแค่ช่วงเวลาของการจัดงาน แต่จะมีผลต่อเนื่องหลังจากนี้นะครับไปอีกปีข้างหน้าไปอีกปีถัดไป
We have a future in common that we need to strive towards. And if we can come together, our voice would be so much more powerful as one.